สวัสดีครับวันนี้เรา จะมาทำ คาราเต้มันเงือก V2 นะ บินไปที่เกาะปราสาทนะ หรือโลกสองก็ทำได้แหละแต่ว่ามันจะไปไกลกว่านะ
มันต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง
มันมีเงื่อนไข มาตารี่400ของหมัดเงือกนะ
ตังอ่ะ ตัง
ตังมี2.5 ล้าน กับ เงินม่วง5,000นะ แต่นี่ไม่14,000ปิด
ไปเกาะ ปราสาทจะไปง่ายสุดใช่ไหม
ใช่
คิดว่ามัน แรงไหม
มันแรงมาก ถ้าพ่ออัพอันนี้
เออ มันจะแรงกว่าหมัดไอ้นี่อีกเหรอ เล็กโตฟอร์มิ่งเหรอ
มันอะไร ใช่ มันแรงมาก คอมโบผลได้ แรงมากชุดเดียวแตกเลย
ตัวนี้เป็นสายแว้นอยู่
แปะ
ไป
แปะ
ค้างค้างค้าง เนี่ยมันเท่นะอันนี้มันเท่นะ ไม่ใช่เหรอ โอ้ใจคอบินมาอย่างนี้เลย
เออ
นี่เหรอ
เราต้องมีอันนี้400นี่400
400ก่อนนะ
ใช่แล้วก็อันนี้
ทำ400
อู้
นี่เหรอ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องใช้กุญแจก่อนปะถ้า
ถูกแล้ว
คนที่ไม่เคยทำส่งกุญแจให้เขาอะใช่ไหม
ถ้าต้องทำส่งกุญแจให้เขาก่อน
กุญแจสีอะไรนะ
กุญแจสีน้ำเงินนะ
ที่ได้มาจาก
บอลลูกสองอะ ลันไปเลย
โอ้โหตังหายไปพวก
มันไต่เร็วขึ้นเห็นไหม มันไต่เร็วขึ้น
เดี๋ยวฟาร์มดูสักนิดสักหน่อยดิ
กิวหนึ่งเหรอ
ไป นะ
สกิลหนึ่งเหรอ
ไปที่ ตรง
ตัว
ไม่ใช่ ตรงช้างอ่ะตรงไอ้ตรงควานช้างอ่ะ สุดท้ายที่เขาฟาร์มกันอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเอาบทพระมาก่อน
น่าจะเร็ว ความรวดเร็ว คนอ้ากับดาบโยรูนี่ หรือว่าไม่งั้นก็เป็น ทวินคุกนะ
ใช่
มันจะความเร็ว
เอาทวินคุกอะ
นะ
เอาทวินคุกมาก่อน
ทวินคุกความเร็วเหรอ เรียกว่าความมันนะ
นี่
ไประเบิดแสงอ่ะแล้วมันก็จะมาทุกตัวเลยเหมือนที่เคยทำไปดู ทางนู้นทางนู้นทางนู้นไปตรง ร่ม
นี่ปิง
ซ้าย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 
ว่าไปรู้มากเลย
ลองดูสักหนึ่ง skill ดิเฮ้ยรับนี้ก่อนดิมันจะได้แบบได้ตังค์ด้วย ตอนนี้ตังค์เหลือแค่ล้านเดียวเอง ใจคอย
ลืมไปมาจะรีบไม่มีนี่หว่า <laughs> ใช้ไม่ได้
จะไปโอล่าโอล่าเลยเหรอ่ะ ไปดูจะไปดูนะ อันไฟแสงไฟแสงไฟแสงมาทั้งตัว
อุ้ย
เป็นเทคนิคการฟาร์มขั้นสุดยอดเปิดหาที่ดินจะได้เห็น ง่ายได้ ก็ เอาทวินฮุกก่อนเลย ปั่น ระวังระวังเกินระวังเกิน แล้วก็โอล่าโอล่าเลย
บลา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  โอ้ดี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 
โอ้โหเป็นไง ขึ้นรัว
น้องคิดว่าน้องไม่ โอเคปล่อย skill ตัวนี้ไม่ตาย
ถ้ามันอยู่ใกล้มันจะไม่ตายต้องห่างนิดนึง ปั่น
เป็น skill ปั่นนั่นแหละ เหมาะสำหรับการ ไอ้ skill นี้ด้วยมันยกขึ้นไปทั้งคู่เลย ถึงแม้แต่ว่าเหมือนโดนตัวนึงแต่ว่ามันก็ยกไปทั้งคู่เลยนะ
โอลาโอลา โอ้86แล้ว86แล้ว
ถึงเวลาปล่อยแสง แปะ
โอ้โยกโยกโยก
เป็นไงไอ้ยุพระใส่โยกเป็นไง ตุ้ม ขึ้นมาเป็นขบวนเลยดิ อย่านะ
90แล้ว90แล้ว ปั่น แล้วก็ตีบอสนี่ขึ้นเร็วกว่าเดิมอีกนะ
ใช่
ปั่น
ไม่ปั่นไม่ได้ เน็ตปิงเน็ตปิง มันปิงอ่ะ
จะลองฟาร์มให้ดูสัก skill เดี๋ยวก่อนนะ
ตุบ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  ปิงปิงปิง มันปิงบ่อยจังเฮ้ย เป็นไง
ถ้าเกิดไปละ
ตาดากาตะ
ค่าหัวนี่คือไม่น่าจะได้ นี่ไปใช้กับพระลองใช้กับพระดิมันจะทำให้พระเคลื่อนที่เร็วขึ้น คิดว่านะดูดิ แบบหลบหลีกอะปุ๊บ
อุ้ย ปิงอ่ะ
บิง ก็ประมาณนี้เดี๋ยวฟาร์มเสร็จแล้วจะมาโชว์ให้ดูอีกทีแล้วกันนะเพราะเน็ตมันปิงนะ
ใช่
ก็คลิปสั้นๆแค่นี้ก่อนแล้วกัน
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ